คุณวันนี้คุณมาทำอะไรครับ
วันนี้มากินพิซซ่า
มากินพิซซ่าเหรอ
ใช่
จริงๆเหรอ
กินเตาเตาเตาแอนแฟมิลี่
<laughs>
Jaojao and family.
โอ้ยพูดดังจังเลยอ่ะ
วันนี้จะมาให้ทุกคน
มาเลยนะ
มาสะพายอ่ะสะพายอ่ะ
มากินอะไรครับ
มากินพิซซ่า
มากินพิซซ่าเหรอ
เฮ้ย มันมา
ค่ะดูสิดูสิค่ะค่ะเย่ไปเอาเลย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 เอาเลย
จ้าน้องขึ้นไปเลยหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะแอนแดงแดงครับ
วันนี้จะมาทำอะไรคะ
กินพิซซ่า
วันนี้จะมารีวิวกินพิซซ่าใช่ไหม โอ้โห สองถาดเลย มีกี่ถาด
หนึ่งสองหนึ่งสองไงเล่าไม่รู้
โอเค อ่ะ เปิดพิซซ่าเลยครับ
วันนี้อันก่อน
อ่ะ เปิดอันนั้นก่อน โอ้โห
อ่าแล้วก็อันนี้ด้วย
หืม ใหญ่เท่าเจ้าเลย
ค่ะสองอัน
สองอัน โอเคเข้าใจไหม กินโชว์สิ
ว้าวว้าวอยากกินเร็วๆเลยอยากกินอยากกินอยากกิน
ใหญ่จัง
มันก็อยากกินข้างในเลย
เดี๋ยวมานั่งนี่
อืมอร่อยอร่อย ลืมกดแชร์ใคร
กดอะไรอีกครับ
กดกระดิ่ง
กดอะไรอีก
กดแชร์ใคร
กดไลค์
กดไลค์
กดแชร์
กดแชร์
กดติดตามกันด้วยนะครับ
ถือไว้
บ๊ายบา
บ๊ายบายไปก่อนนะ
ย